คู่เอกเป็นคีรีหลวงครับกับเพชรแปดริ้ว คีรีหลวงชห้าพยัคฆ์เจอกับเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ มวยคู่เอกของศึกพลังใหม่ครับเพื่อนๆครับ โอ้ยแลกเข่ากันไป น้ำเงินใหญ่กว่าชัดเจนครับคีรีหลวงนี่จะมาไม้ไหนวันนี้จะใช้ลูกความเร็วได้ไหม โอ้ยขวายาวครับ ดูไปถึงตรงนั้นครับชอบใครครับจิ้มหรือยังครับก็ถ้ายังไม่มีที่จิ้มก็ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้าครับมวยพักยกราคาสนามราคาเวทีครับ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับเปิดครบห้ายกนะครับ ออกตัวง่ายครับเปิดครบห้ายกไม่ทิ้งกันครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้านะครับ ราคามาตรฐานตามเวทีครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์มีแอดนำหน้านะครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้ากีฬาอื่นๆก็เชียร์มันเชียร์สนุกเหมือนกันครับสำหรับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์ครับ ยกที่สี่ครับ โอ้ยแข้งซ้ายของน้ำเงินหมัดขวาของแข้งซ้ายของฝ่ายแดงหมัดขวาของฝ่ายน้ำเงินครับเพื่อนครับตัวตีครับ เพื่อนๆยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับไม่ได้ไปไหน บอลวีรศักดิ์ครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ทางช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ Sor phattanachai หัวใจเกินร้อยต้องบอกอย่างนี้โอ้ย โอ้ยหมัดขวานะตามเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปตีเข่าขวา ไอ้แดงมุดมัดฟัดมายกซ้ายบังไว้ต่อยหมัดขวาไป ศอกซ้าย ปาดไปครับเอาแล้วครับตี โอ้ย ตี ตี แดงทำไงครับรู้สึกว่าจะโดนห่มตีซะส่วนใหญ่ครับ นี่ครับเอาความใหญ่เข้าสู้ครับเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าก็จังหวะนี้นะครับ ตี ตี แดงขวางไว้น้ำเงินพยายามตีกรรมการกดแยก เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปแล้วก็เบียดเข้าไปอีกครับ หาจังหวะออกอาวุธออกอาวุธ แดงขวางไว้ครับไอ้แดงขวางไว้น้ำเงินตี ตี โอ้ตีอีกแล้วครับ คีรีหลวงเอาไงครับตีอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ ตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ มาดูวิธีการแก้มวยของคีรีหลวงครับ จะแก้อย่างไรครับ นี่ครับแข้งซ้ายแต่ว่าโดนล้มลงไปครับ โอ้ยระวังหัวนอกเพื่อนด้วยนะ น้ำเงินก็เบียดเหมือนเดิมเบียดไปเตะขวาคีรีหลวงถอยตั้งรับดักสาดแข้งซ้ายน้ำเงินเบียดเข้าไปหาจังหวะที่จะตีเข่า ตีขวาขยมขยมตีขวา โอ้ยขยมตีครับ เป็นแบบนี่ครับพม่าหน้าตรงครับ เข้าคอไปตรงๆแล้วก็ตีครับตี ตีโอ้โห คีรีหลวงนี่หนีคอลำบากแล้วครับตอนนี้ครับ พยายามจะถอดออกมาแล้วก็สาดแข้งครับ เป็นประเภทพม่าล่อ ถอยออกมาถีบโอ้ย สาดแข้งซ้าย มาดูคีรีหลวงนี่จะขึ้นไหมนี่ครับโอ้ยเมื่อกี้นี่มีอาการเลยปังหนึ่ง ยกที่สี่นะเพื่อนๆครับหมดยกสี่กับแข้งซ้ายสุดท้ายของคีรีหลวงครับ ยกสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆครับถึงตรงนี้เพื่อนๆมองใครครับชอบใครครับแดงหรือน้ำเงินครับ มองใครชนะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้วยครับเพื่อนๆครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับมวยครับรักมวยชอบมวยเราคือเพื่อนกันครับ ไอ้ ออกมาหมุนแล้วก็ใช้ความเก๋าแล้วสาดแข้งซ้ายไปแดงสาดแข้งซ้ายไป อ่า ถอยถอยตั้งไว้พยายามหาจังหวะน้ำเงินตีได้ไหม น้ำเงินกลับไปห่มตีเข่าเหมือนเดิมก็มีลุ้นนะ นี่ครับเตะไปครับ เตะซ้ายอ๋อมาต่อยทรงนี้ไปน้ำเงิน โอ้ยอุตส่าห์เด้งเข่ามาได้ลุ้นแล้วแท้ๆยกห้าออกมาอย่างนี้ก็ลำบากสิครับบนล็อกนี่ต้องบอกว่าสารภาพกันแล้วครับถ้ามาทรงนี้ครับ อุตส่าห์เชียร์ให้ได้ลุ้นแล้วโอ้โหเอาใหม่ครับแต่อย่างนี้ไม่ได้ครับ เร่งให้หน่อยเร่งให้หน่อย บืนให้ยักน้อยแน่บืนให้ยักน้อยแน่ โอ้ยดูครับไม่เร่งแล้วครับ วันนี้พม่าล่อนี่มาถอยเตะครับถอยเตะถอยโต้ครับ พม่าหน้าตรงนี่ทำทรงตีให้มีเสียงเชียร์ครับหลังจากนั้นพอเปิดยกห้ามาก็ไม่เอาครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับนี่คือมวยไทยครับมวยไทยแบบจริงๆเนาะก็มีเรื่องของเรทราคาอะไรประกอบประกอบด้วยเพราะว่า แค่ตัวนักมวยชกกันก็อาจจะไม่เท่าไหร่หรอกตัวเรทราคาอะไรต่างๆก็มีผลครับเพื่อนๆครับ มวยยอมกันแล้วครับยอมกันแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ เข้าตัวถูกก็ดีใจด้วยครับ ออกตัวง่ายครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับมวยพักยกราคาสนามราคาเวทีครับ มีหลากหลายกีฬาครับ ครบจบในที่เดียว แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ มวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์เปิดครบห้ายก โอ้โห
ผลการแข่งขัน คีรีหลวง ช.ห้าพยัคฆ์นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน